สวัสดีครับ ช่องโอเคอีสานนิววันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาที่วัดแสนสำราญอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีวัดนี้มีความสำคัญนะครับเพราะก่อนหน้านี้ในอดีตนะครับเป็นวัดที่มีครูบาอาจารย์ในอดีตที่ดังๆนะครับที่ ประพฤติดีปฏิบัติชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เสาเป็นต้นหลวงปู่พุธอย่างนี้นะครับท่านก็ได้เคยมาปฏิบัติที่นี่แล้วก็พาญาติโยมได้ปฏิบัติธรรม วันนี้ครับปัจจุบันมีความสำคัญก็เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่เจ้าคณะอำเภอวารินชำราบนะครับท่านพระครูธีรปัญญาภรณ์ท่านเป็นเจ้าคณะปกครอง เป็นเจ้าคณะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับ ท่านได้ประจำอยู่ที่นี่และเป็นเจ้าอาวาสวันนี้เราจะไปกราบนมัสการท่านด้วยกันนะครับไปเรียนเชิญด้านในวัดเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในวัดแล้วและจุดนี้ครับก็คือสำนักงาน ของท่านเจ้าคณะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตามผมมาครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชม ต้องรู้อยู่แล้วละครับว่ามันมีสถานการณ์ที่ไม่ปกติก็คือเรื่องของโรคระบาด เรื่องของโรคระบาดนะครับก็คือโควิด สิบเก้า ที่มีผลกระทบกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงนะครับ ผู้ใหญ่จนกระทั่งถึงคนแก่คนมีอายุนะครับมีผลกระทบไม่มีความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน และ นักเรียนนักศึกษาไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับเดือดร้อนถึงสถาบันการศึกษาต่างๆไม่เว้นแม้กระทั่งวัดนะครับฉะนั้นวันนี้เราจึงมีประเด็นหยิบยกนะครับในเรื่องของ ชุมชนกับวัดที่อยู่ร่วมกันอย่างไรในสภาวะที่ไม่ปกติเช่นนี้คือโรคโควิดเข้ามาระบาดนะครับพร้อมทั้งมีสถานการณ์ต่างๆมีคลัสเตอร์ต่างๆเกิดขึ้นอีกมากมาย หลายๆจุดนะฮะในอำเภอวารินชำราบเองก็มีนะครับอยู่ฉะนั้นวันนี้ครับเราได้มากราบนมัสการท่านพระคุณเจ้านะครับคือวันนี้เราจะมีคำตอบว่า เมื่อโรคระบาดมีขึ้นแล้ว ทางพระสงฆ์พระคุณเจ้าสามเณร ท่านปฏิบัติอย่างไรท่านมีความเดือดร้อนและมีหน่วยงานไหนเข้ามาเกี่ยวข้องมาช่วยเหลืออย่างไรและญาติโยมจะมาวัดอย่างไรวันนี้มีคำตอบครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
ในที่นี้กระผมขอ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 เรียกท่านว่าพระอาจารย์นะครับ
อืม
ในฐานะที่ผมเคยเป็นสังกะรีมาก่อนนะครับ
อืม
<laughs> ครับอย่างเป็นที่แน่นอนและก็ทราบกันอยู่แล้วครับท่านพระอาจารย์ครับว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน ก็คือเรื่องของโรคระบาดที่ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าหมายถึงว่าทุกคนในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ไม่ เขาเรียกว่าไม่ไม่มีความปลอดภัย ในการออกจากบ้านแต่ละครั้งนะครับเดือดร้อนแม้กระทั่งวัดนะครับฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสได้มากราบนมัสการท่าน ก็เลย จะ ให้ความรู้กับพี่น้องนะครับว่าการปฏิบัติหรือว่าการเข้ามาทำบุญที่วัดหรือการทำศาสนกิจของสงฆ์เนี่ย จะต้องมีการปฏิบัติแบบไหนอย่างไรเพื่อความปลอดภัยในชีวิตไม่ว่าจะเป็นของพระสงฆ์เองหรือของญาติโยมเองครับผม
อืม อ่ะก็ขอเจริญพร อืมเรื่องโรคระบาด ก็คือโควิด สิบเก้า เนาะ
ครับ
ก็มันก็เข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่แรกเริ่มเข้ามานี่ก็ ทางวัดก็ตื่นตัวอยู่เสมอรวมตลอดทั้งญาติโยมด้วย นะก็พยายามที่จะติดตามข่าวสาร นะของทางราชการนะในการปฏิบัติ ตัว นะ หรือว่าป้องกันตนเอง ว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างมีวิธีการอย่างไรบ้าง นะตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยทางวัดก็พอได้ทราบข่าวเรื่องนี้ได้รับข้อมูลนะจากทาง สาธารณสุขบ้างนะจากทาง หน่วยงานของจังหวัดนี่แหละ
ครับ
ก็ได้มีการจัดเตรียมจัดหา พวกอุปกรณ์ในการป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ เป็นหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้า รวมทั้งเครื่องวัดอุณหภูมิด้วย
ครับ
เอามา สำหรับใช้ภายในวัด
ครับ
ใช้ทั้งในส่วนของพระภิกษุสามเณร ตลอดทั้งญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดด้วยเป็นประจำทุกวันทุกวัน
ครับ
นะ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ นะเมื่อทางราชการได้ จัดการให้มีการฉีดวัคซีน นะทาง พระภิกษุสามเณรนะอาตมาก็ได้จัด ให้ไปรับการฉีดวัคซีนกันตอนนี้ครบทุกรูปแล้ว
ครบแล้ว
ครบทุกรูปแล้วครบทั้งสองเข็มแล้วนะ
สองเข็มแล้วด้วยนะครับ
ใช่ก็ยังเหลือแต่ส่วนของอาตมาเพราะว่าอาตมานี่ฉีดแอสตรา
ครับ
เป็นเข็มแรกนะก็รอเข็มที่สองที่จะถึง อีก สามสี่ วันนี้เองวันที่สี่ตุลาที่จะถึงนี้
อ๋อครับผมก็แสดงว่าวัคซีนก็ทั่วถึงอยู่
ตัวทั่วถึงใช่ใช่
ในเรื่องของของของพระคุณเจ้า
ใช่รวมทั้งญาติโยมที่มาในวัดด้วยก็ฉีดวัคซีนเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะยิ่งเจ้าหน้าที่ ที่เขาทำหน้าที่ เกี่ยวกับทาง ศาสนาพิธีกรหรือว่าพิธีการบำเพ็ญกุศล ฌาปนกิจศพในวัดนี่เขาก็ฉีดกันหมดแล้ว
ครับ
ครบแล้ว
ครับผมท่านพระอาจารย์ครับจริงๆแล้วประเด็นเนี่ย คือทั้งหมดเนี่ยดูภาพรวมแล้วเหมือนกับว่าทุกท่านที่มาวัดเนี่ยจะปลอดภัยนะครับหรือว่าก่อนออกจากบ้านเองเนี่ยครับตอนนี้ผมอยากพูดถึงเรื่องโยมญาติโยมที่มาวัดมากกว่าว่าจริงๆแล้วโยมเนี่ย คือส่วนหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าตระหนกก่อน
อืม
ตกใจตระหนกตกใจว่าอ้าวแล้วจะมาวัดจะไปยังไงบางคนไม่กล้ามานะครับอาจารย์ครับบางคนเนี่ยไม่กล้ามาเลยแต่เป็นงานบุญงานหรือแม้กระทั่งบางท่านที่เคยเข้าวัดนะครับมีญาติโยมบางส่วนหรือบางบางท่านเนี่ยหายไปบ้างไหมครับในในช่วงนี้
อืมใช่ใช่ ก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดานะว่าอะไรที่มันใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะสิ่งสิ่งสิ่งที่มันจะเป็นอันตรายเป็นอะไรเนี่ย
ครับ
ญาติโยมก็ในช่วงแรกก็ตื่นตระหนกกันพอสมควร นะอย่าว่าแต่ญาติโยมเลยแม้แต่ทางพระเองนะ ก็ พยายามที่จะตื่นตระหนักมากกว่าที่จะตื่นตระหนก
ครับ
เพราะฉะนั้น เอ่อ เกี่ยวกับข่าวสารข้อมูล ต่างๆที่เกี่ยวกับเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า นี่เราต้องรู้นะเราต้องรับรู้นะข้อมูลข่าวสาร ในเรื่องนี้อยู่ บ่อยๆนะในในช่วงแรกๆนี่เรียกว่าอัปเดตข้อมูลของตนเองอยู่ตลอดติดตามข่าวสารของทางราชการทางสื่ออะไรต่างๆนี่อยู่เสมอๆแล้วก็ อาตมาก็ได้ ประชาสัมพันธ์ ให้กับญาติโยมที่เข้ามาทำบุญที่วัดเป็นประจำแทบแทบทุกวันเลย
ครับ
รายงานแม้แต่กระทั่งสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะภายในจังหวัดเนี่ยอาตมาก็ติดตามการรายงานสถานการณ์ของโควิดของจังหวัดอุบลราชธานีอยู่เป็นประจำ
ครับ
แล้วก็ได้ ชี้แจงทำความเข้าใจกับญาติโยมโดยเฉพาะยิ่งเน้นในเรื่องของหลักธรรมด้วยเราต้องอาศัยหลักธรรมทางพุทธศาสนาเข้ามา ช่วยด้วยโดยเฉพาะยิ่งเน้นย้ำในเรื่องของ การมีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด ถ้าเรามีสติรู้ตัวเนี่ยเราจะ เป็นผู้ที่ทันต่อสถานการณ์
ครับ
ทันต่อ ข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการป้องกันตนเองดีพอสมควรและที่สำคัญก็คือถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้เรากลัว
ครับ
เพราะฉะนั้นปัญญาจะต้องเกิดด้วย
สติด้วยปัญญาด้วย
ใช่สตินี้ต้องมาก่อน
ครับผม
พอมีสติรู้ตัวแล้วปัญญาก็ต้องเกิด
ครับ
เกิดมีปัญญาแล้วเราก็จะมีสัมปชัญญะไง
ครับ
ก็คือการรู้จักระมัดระวังตนเอง ด้วยปัญญาความตื่นตระหนกตัวนี้มันก็จะค่อยๆลดลงไปเพราะมีปัญญามีความรู้
ครับ ครับ
นะ
ท่านพระอาจารย์ครับเห็นพูดถึงเรื่องของการกระจายข่าวแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย ท่านพระอาจารย์เองเป็นเจ้าคณะปกครองด้วย
อืม
แล้วก็มีวัดนะครับที่อยู่ในอำเภอวารินชำราบทั้งหมดเนี่ยอยู่ในปกครองของท่านด้วย การกระจายข่าวหรือว่าการทำให้ตระหนักรู้ตระหนักที่จะป้องกันในแต่ละวัดแต่ละอย่างไร เขาจะต้องปฏิบัติอย่างไรแต่ละวัดเนี่ย พระอาจารย์ใช้วิธีไหนในการกระจาย เพราะว่าบางครั้งการเดินทางก็ไม่สะดวกการไปใกล้ชิดก็ไม่ได้ มันมีกฎระเบียบอีกหลายๆอย่างแม้กระทั่งสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรพวกนี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องพระอาจารย์ใช้วิธีไหนในการทำแบบนี้ครับกระจายข่าวให้กับ ลูกวัดในปกครอง
อืมอันนี้สำคัญนะสำคัญมากเรื่องข้อมูลข่าวสารที่จะกระจายให้ทั่วถึงกันนี่ อาตมาก็อาศัย สื่อโซเชียลมีเดียนี่แหละไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะเรามี ไลน์ กลุ่มของคณะสงฆ์อำเภอวารินชำราบธรรมยุต
ครับ
เจ้าคณะผู้ปกครองก็จะอยู่ในกลุ่มใน ไลน์ นี้แล้วก็ยังจะมีเพจทาง Facebook ด้วยนะของคณะสงฆ์อำเภอวารินชำราบธรรมยุต ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ได้รับจากทางราชการเนี่ย นะเราก็จะอัปเดตลงในกลุ่ม ไลน์ หรือว่าเพจเหล่านี้
ครับ
นะกระจายให้ทั่วถึงกันกับวัดในเขตปกครอง
อืมครับผม
นะเพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติอะไรต่างๆนะของทางราชการนี่เราจึงรับรู้ทั่วถึงกันอยู่เสมอ
ครับ
ไม่ว่าจะมาจากทางมหาเถรสมาคมบ้างมาจากทางจังหวัดบ้างนะ
ครับ
มาจากทางสาธารณสุขบ้างวัฒนธรรมบ้าง
ครับ
นะ เราจะกระจายข้อมูลเหล่านี้ทั่วถึงกันทันที
ก็แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย โซเชียลมีเดียไม่ได้มีผลเสียถ้าใช้ให้เป็น
ใช่มีประโยชน์มากๆใช่ถูกต้อง
ครับมีประโยชน์มากในสถานการณ์แบบนี้ นะครับแล้วก็สามารถทำให้คนเข้าใจหรือว่าผู้ติดตามเพจหรือแม้กระทั่งคนติดตาม Facebook ในแต่ละวัดนะครับก็คืออยู่ในชุมชนนั่นแหละเขาจะทราบกัน
ใช่ ใช่ใช่
ถูกไหมครับ
ถูกต้อง
ครับอาจารย์ครับทีนี้เรื่องของศาสนกิจในการปฏิบัติของพระสงฆ์ต่อพระสงฆ์เองที่อยู่ในวัดนะครับ การทำวัดสวดมนต์หรือว่าการลงศาลาฉันเนี่ยครับจะต้องปฏิบัติแบบไหนเพราะว่าแน่นอนล่ะมันต้องมีเว้นระยะห่างโน่นนี่นั่นเป็นอุปสรรคไหมครับ
ไม่เป็นอุปสรรคเลยเป็นปกตินะ พระเรานี่ต้อง เป็นตัวอย่างเลยนะเป็นตัวอย่างให้กับญาติโยมได้รู้เลยในการป้องกันตนเองและก็ในการทำกิจจวัตรประจำวัน นะไม่ว่าจะเป็นการทำวัดสวดมนต์การ ปัดกวาดวิหารลานเจดีย์คือกิจวัตรเหล่านี้เป็นปกติอยู่แล้วแม้แต่การออกรับบิณฑบาต
ครับ ก็ยังปกติ
จากศรัทธาญาติโยมก็เป็นปกติ
ครับ
นะเพราะว่าพระเณรเราเนี่ย เวลาจะลงศาลาเนี่ย หรือลงประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลชาปนกิจแก่ญาติโยมเนี่ย ก็จะมีการสวมหน้ากากอนามัย สวมแมส
อืมครับ
แล้วก็มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ นะเว้นระยะห่างอย่างน้อยก็หนึ่งเมตรนะตามที่ทางราชการเขาให้ให้ข้อมูลมา
ครับ
นะแล้วก็ ส่วนของญาติโยมเองเนี่ย เข้ามาเห็นพระนะ ในช่วงแรกๆนี้ญาติโยมก็ห่วงพระนะไม่ใช่ว่าญาติโยมจะไม่ห่วงนะ
ครับ
นะกลัวว่าพระจะไม่มีหน้ากากบ้าง <laughs> ไม่มีแอลกอฮอล์ล้างมือบ้างนะก็ขวนขวาย นะจัดหามาถวายพระนะส่วนที่เรามีทางวัดมีอย่างเช่นในช่วงแรกนี้ก็จะเป็นพวกผ้าจีวรอะไรพวกนี้ นะเราก็จะ ให้โยมโยมก็เข้ามารับไปแล้วก็ไปตัดหน้ากากผ้านี่มาถวาย
อ๋อในช่วงแรก
ใช่ใช่ในช่วงแรกเนี่ยแล้วก็กระจายกันไปในแต่ละวัดด้วยนะอย่างทั่วถึงกันแต่ปัจจุบันนี้เรามีหน้ากากอนามัยพร้อม
ที่
พร้อมมากๆแล้วก็เจลแอลกอฮอล์พวกนี้
ที่ ครับทั้งหน้ากากอนามัยทั้งเจลแอลกอฮอล์ที่แล้วหน่วยงานราชการล่ะครับก็ได้เข้ามาดูแลช่วยเหลืออย่างไรบ้าง
ใช่ใช่ หน่วยงานราชการนี่ เขาก็จะมาให้ข้อมูลนะ มาให้ข้อมูลด้วยอย่างสาธารณสุขอย่างนี้สาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขในพื้นที่ของเราเนี่ย
ครับ
ก็มาให้ข้อมูลในการป้องกัน ตนเองจากโควิดนะโควิดมันเป็นอย่างไรมันมีโทษอย่างไร นะ ส่วนทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเองก็เข้ามาเหมือนกันมาถวายนี่แหละพวกหน้ากากพวก อุปกรณ์ในการป้องกันตนเอง
ครับ
นะ ก็ให้ความดูแลกันอยู่
ทีนี้ ครับผมทีนี้ทีนี้เอ่อญาติโยมนะครับจริงๆเราจะมีทางศาสนกิจศาสอ่าคือเขาเรียกว่าบุญนะครับเป็นงานบุญไม่ว่าจะเป็นงานบุญอ่าวันพระแปดค่ำวันพระสิบห้าค่ำหรือวันศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เขาเรียกอะไรนะบุญเข้าศาสตร์บุญเข้าประดับดินที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ญาติโยมลดลงไหมครับหรือว่าต้องงดปฏิบัติกิจพวกนี้หรือว่าต้องยังทำได้อยู่
ส่วนหนึ่งก็ลดลงนะยอมรับเลยว่าผลกระทบตรงนี้ นะ มีอยู่ทั่วไป นะ
ครับ
ญาติโยมส่วนหนึ่งที่ไม่กล้ามาก็มีแต่ส่วนที่เข้ามากันเป็นปกติเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอย่างวันพระแปดค่ำสิบสี่หรือสิบห้าค่ำอย่างนี้ ก็มามากหน่อยนะถ้าวันธรรมดาก็ ก็ไม่ค่อยมากแต่ก็ยังมีมาอย่างสม่ำเสมอไม่ขาดและทางวัดก็ ตั้งแต่มีโควิดเข้ามา ตั้งแต่ปีที่แล้วจนกระทั่งถึงบัดนี้เราไม่เคยประกาศปิดซึ่งทุกวันนี้เวลาญาติโยมมาทำบุญอย่างตอนเช้าเนี่ย <coughs> คือปกติญาติโยมก็จะมา ร่วม ทำวัดเช้าด้วยนะประมาณเจ็ดโมงเช้านี่ ทั้งพระทั้งเณรทั้งญาติโยมก็ทำวัดเช้าเสร็จอาตมาก็จะ ให้ข้อมูลข่าวสารกับญาติโยมแล้วก็ให้ธรรมภาษิตด้วย
ครับ
นะคือพระแต่ละรูปก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันให้ธรรมภาษิตให้พรญาติโยมนะ นะ คือต้องประชาสัมพันธ์หรือว่าเน้นย้ำกันทุกวันทุกวัน
ครับ
ว่าตอนนี้สถานการณ์ การ ติดเชื้อ ของผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย มีเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์ไปในทิศทางไหนเราต้องให้ข้อมูลข่าวสารอยู่เป็นประจำเพื่อที่ญาติโยมก็จะได้ตื่นตัวแล้วก็จะได้ตระหนัก ในการป้องกันตนเองอยู่เสมอๆไม่ประมาทนะอันนี้ต้องเน้นย้ำกันอยู่เสมอนะไม่ให้กลัวแต่แต่ให้ รู้จักตระหนักไม่ต้องตระหนกนะถ้าเรารู้เนี่ยมีปัญญารู้เนี่ยอย่างที่บอกแต่ต้นแล้วว่าความกลัวมันจะลดลง
ครับ
แล้วเราก็จะอยู่ได้ตามปกตินะไปมาอย่างญาติโยมอยู่ข้างๆวัดหรือแม้แต่อยู่ห่างไกลจากวัดหน่อยเขาก็มานะ
ครับ
มาเป็นปกติเลยมาทำบุญมาอะไรก่อนจะออกจากบ้านเราก็จะเน้นย้ำ ญาติโยมมาทำบุญที่วัดก่อนออกจากบ้านต้องสวมหน้ากากอนามัยสวมหน้ากากผ้า มาถึงวัดแล้วก็จะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ หรือถ้า มีงานบุญที่เป็นประเพณีชาวอีสานอย่างบุญข้าวประดับดินแล้วก็บุญข้าวสากที่ผ่านมานี่ก็เช่นกัน นะเราได้รับความร่วมมือจากทางชุมชนนะเป็นอย่างดีนะเพราะว่าวัดแสนสำราญของเรานี้ตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชนใหญ่
ครับ
นะ ตั้ง สามสี่ ชุมชนนะอย่างชุมชนคำน้ำแซบชุมชนแสนสำราญชุมชนแหลมทองชุมชนอยู่เย็นอย่างเนี้ย แล้วก็ถัดออกไปที่ใกล้เคียงก็ชุมชนหนองบกชุมชนห้าแยกนะเหล่านี้ เขาก็จะมาร่วมบุญ ข้าวประดับดินบุญข้าวสากนี้ด้วย
ครับ
นะ ทางชุมชนก็จัดอสม
ครับ
นะมาคัดกรองให้ด้วย
อ๋อดีครับ
นะใช่ใช่
ครับ
เรา ให้การร่วมมือกันดีนะญาติโยมมาถึงก็ผ่านการคัดกรองจากอสม
ครับ ครับ
แม่พระเณรเราเองก็ต้องปฏิบัติตัว นะเช่นเดียวกัน
ครับจริงๆชุมชนที่ท่านพระอาจารย์พูดมาทั้งหมดนี่ชุมชนใหญ่ในเมืองทั้งนั้นเลยนะครับ
นะ ใช่
ทีนี้ครับ
ในตัวเมืองอำเภอวารินชำราบเลยนะ
เอ่อ ใช่ครับจริงๆวันนี้นี่ได้ข่าว อะไรนะยังมีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณหกสิบกว่าคนในอำเภอวาริน
ใช่ใช่ถูกต้อง
ครับตรงนี้เองเนี่ยพระอาจารย์เองผมก็ยังได้เห็นที่พระอาจารย์ได้แชร์ออกไปว่า
อืม
จริงๆยังมีผู้ติดเชื้ออยู่นะอยู่ในอำเภอผมต้องระมัดระวังทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งครับตอนนี้มันมีประกาศ เมื่อเช้านี้เองเพิ่งเห็น
อืม
ว่าห้ามชุมนุมห้ามมั่วสุมห้ามจัดกิจกรรมการรวมตัวกันเอ่อ เรื่องเอ่อมันจะเสี่ยงต่อการเผยแพร่โรคระบาดแต่ตอนนี้ครับอาจารย์มันใกล้จะออกพรรษาเดี๋ยวก็มีเรื่องนะครับออกพรรษานะครับมีประเพณีออกพรรษาออกพรรษาเสร็จปุ๊บมีกฐินครับ
อืม อืม
แบบนี้เนี่ยเรายังสามารถจะทำกิจกรรมทางทางพุทธศาสนาได้อยู่หรือไม่ครับ
อันนี้เราต้อง new normal กัน นะก็คือ เมื่อเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ย เราก็ไม่ได้งดหรอก
ครับ
ประเพณีบุญออกพรรษาหรือว่าทอดกฐินเนี่ยก็ทำตามปกตินี่แหละตามกำหนดเนี่ย ก็อย่างที่กล่าวแต่ต้นแล้วว่าทำอย่างไรนะเราจึงจะดำเนินชีวิตไปได้อย่างปกติ นะด้วย เหมือนกับว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะ ละเลย เราจะเพิกเฉยในการป้องกันดูแลตนเอง นะ อย่าง บุญกฐินอย่างเนี้ย ซึ่งแต่ละวัดเนี่ยก็จะต้องมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น แต่ละวัดเนี่ยก็จะต้องมีมาตรการนะในการป้องกันตนเองดูแลตนเอง เพราะว่าอะไรที่เป็นเรื่องของการทำบุญโดยเฉพาะยิ่งตามประเพณีการบำเพ็ญกุศลอย่างเนี้ยทางราชการก็ไม่ได้ห้ามนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าขอให้มีมาตรการ
ป้องกัน
ป้องกันตนเองตามมาตรการที่สาธารณสุขเขากำหนดมา
ครับ
หรือว่าตามคำสั่งของจังหวัด
อืมครับผม
นะ โดยเฉพาะยิ่งการสวมหน้ากากนะการล้างมือด้วยเจลการเว้นระยะห่างอันนี้สำคัญมาก
ครับ
นะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ญาติโยม ก็จะ รู้กันดีนะรู้กันดี
เพราะว่าอยู่มากันเกือบน่าจะสองปีแล้วนะครับแต่แต่ก็ยังมีบางคนบาง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ผมว่าบางคนเนี่ยวิตกจริตก็ยังมีอยู่
ก็มีมีมี
ครับ แต่ว่าผมตอนนี้ครับเรื่องของเอาแน่นอนแหละครับว่า ออกพรรษาไม่ได้งดนะครับงานกฐินก็ยังจัดได้ปกติเพียงแต่มีมาตรการป้องกันแต่อีกเรื่องหนึ่งครับ ญาติโยมบางคนบางท่านเนี่ยแต่มีงานขึ้นบ้านใหม่งานบุญโน่นนี่นั่นยังสามารถนิมนต์พระคุณเจ้าไปทำพิธีทางศาสนกิจแบบนี้ได้อยู่
นี่นี่ได้ได้ได้แต่ว่า
ครับ
<coughs> เมื่อเป็นเรื่องของญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพที่จะจัดงานนี่ ญาติโยมท่านนั้นจะต้อง เอ่อติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าคำสั่งของ หน่วยงานราชการในพื้นที่ด้วยโดยเฉพาะยิ่งทางอำเภอ
ครับ
อย่างอำเภอวารินชำราบของเราอย่างนี้ ว่าถ้าเราจะจัดงาน ควรจะ ปฏิบัติตามเงื่อนไขของทางราชการอย่างไร
ครับ
อันนี้ญาติโยมต้องรู้ต้องทราบนะต้องแจ้งประธานชุมชนต้องแจ้งนายอำเภอ นะเป็นลายลักษณ์อักษรให้ได้รับการอนุญาตซะก่อน นะพอได้รับอนุญาตแล้ว นะ ทางอำเภอก็จะกำหนดมาเลยนะว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
ครับ
โดยเฉพาะมาตรการห้าอย่างเนี่ยที่ทางราชการกำหนดมาว่า
ครับ
จะต้องมี D
D
M
M
H
H
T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 
ห้าอย่าง
มันคืออะไรครับ
อ๋อ D ก็คือ uh, social distancing ก็คือการเว้นระยะห่าง
Social การเว้นระยะห่าง
ใช่ อย่างน้อยก็หนึ่งเมตรขึ้นไป
ครับ
นะแล้วก็ตัวที่สองก็คือ
M
M ก็คือ mask wearing
ครับ
นะ แล้วก็ตัวที่สามคือ H ก็คือ hand washing
ครับ
ก็คือจะต้องล้างมือสวมหน้ากากแล้วก็ล้างมือนะ
ล้างมือ
T ตัวแรกก็จะเป็น T testing ก็คือการตรวจวัดอุณหภูมิ
ครับ
นะแล้วก็ T ตัวสุดท้ายก็จะเป็น ทีไทยชนะใช่ก็คือจะต้องใช้แอปไทยชนะด้วย
ไทยชนะ สรุปแล้วก็คือ มาตรการห้าอย่างที่จะต้องมีประจำตัว
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ต้องต้องไม่ลืมต้องมีสติตระหนักรู้ตลอด
ต้องต้องไม่ลืม ใช่ต้องมีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดตลอด
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะ ดำเนินกิจกรรมหรือว่างานของเรานี่ผ่านไปได้ด้วยดี
ครับ เอาละครับ
และที่และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะก็คือจะต้องมีจุดลงทะเบียนด้วย
จุดลงทะเบียน
ใช่
ว่ามีใครมาบ้าง
ใช่มีใครมาบ้าง
แล้วมาจากที่ไหน
มาจากที่ไหน
จะได้ตามถูก <laughs> จะได้ตามถูกนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ด้วย ใช่เบอร์โทรศัพท์ด้วย
แต่ที่ที่ดีใจนะครับที่ผมเห็นข่าวหรือที่พระพระอาจารย์ได้แชร์ออกไปเนี่ยอยู่ในคณะปกครองของพระอาจารย์เนี่ยยังไม่มีคลัสเตอร์เกิดขึ้นเลยในอำเภอวารินเนี่ยไม่มีเลยนะเท่าที่ผมเห็น
อืมใช่ใช่ใช่
ในในวัดนะครับในวัดไม่มีไม่เกิดไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเลย
ใช่
ก็แสดงว่าระบบป้องกัน ห้า ที ที่พระอาจารย์พูดถึงเนี่ยได้ผล
ไม่ใช่ห้าทีสิ
เอออ่าห้า <laughs> ห้ามาตรการ
ห้ามาตรการ
มาตรการห้าอย่าง
อ่า
ไหนเห็นไหม ความจำสั้น
ดี เอ็ม เอช ที ที
ครับ
อืมห้าอย่าง
ซึ่งซึ่งพระอาจารย์ก็ใช้ระบบห้าอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ถูกต้อง
ครับฉะนั้นก็เลยหมดห่วงเรื่องนี้ แต่ก็ยังต้อง ไม่ประมาท
ไม่ประมาทต้องระมัดระวังเสมอแต่จริงๆแล้วนี่ก็มีบางวัดนะที่ท่านต้องกักตัว
ครับ
คำว่าต้องกักตัวหมายถึงว่า <coughs> คือญาติโยมในชุมชนใกล้ละแวกวัดเนี่ย มีการติดเชื้อ
ครับ
และทีนี้ท่านก็ไปบิณฑบาต นะพอทราบ ข้อมูลว่ามีผู้ติดเชื้อในละแวกบ้านนั้นในชุมชนนั้น ท่านก็หยุด แล้วก็กักตัวทันทีแต่ที่วัดนี้ยังไม่มีนะยังไม่มีการกักตัวยังไม่มี ผู้ติดเชื้อ นะรวมตลอดทั้งพระเณรในเขตปกครองก็ยังไม่มีผู้ติดเชื้อ
ครับ
เพราะว่าการใช้มาตรการ ห้ามาตรการดังกล่าวแล้วนั่นแหละแต่ที่สำคัญก็คือตอนนี้ ที่พูดแต่เบื้องต้นแล้วว่าพระเณรในเขตปกครองไม่ใช่เฉพาะแค่วัดนี้นะส่วนใหญ่ได้รับการถวายการฉีดวัคซีนกันแทบทุกรูป
ได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อย
เป็นการป้องกันนะอันนี้เป็นการป้องกันเพราะไม่ได้หมายความว่าเราฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ติดโควิดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทแม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็อย่าประมาทนะ
ครับพระอาจารย์ครับนอกจากการถวายได้รับวัคซีนเรียบร้อย เห็นว่าจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค ทางวัดเนี่ยได้ดำเนินการได้ตรวจตรวจเรียบร้อยหรือยังครับ
อ๋อ อันนี้ อาตมาไม่ไม่ช้านะ
ไม่ช้า
<laughs> ไม่ช้าเพราะว่า พอมี ชุดตรวจด้วยตนเองอย่างนี้ออกมานี่ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นการตรวจทางการแย่ด้วยแย่ทางโพรงจมูกหรือว่าตรวจด้วยน้ำลายอย่างนี้
ครับ ครับ
อาตมาก็จัดมาแล้วก็ ให้พระเณรในวัดนี้ตรวจทุกรูปแล้วนะ เอ ที เค Antigen Test Kit เนี่ยนะ
ครับ
ก็ตรวจครบทุกรูป ผลก็คือลบทุกรูป
ลบทุกรูป
ใช่
ครับ
แต่ก็อาจจะมีช่วงจังหวะที่ว่าผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งถ้าหากว่า มี ความจำเป็นหรือว่าเห็นควรที่จะนำมาถวาย สำหรับพระเณรเราได้ตรวจอีกมาคงต้องจัดหามาตรวจอีกเหมือนกัน
ครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ทราบว่า ทุกท่านนะครับ ก็น่าจะเข้าใจในเรื่องวิธีปฏิบัติในการเข้าสู่วัดวาอารามที่แม้จะอยู่ในสถานการณ์โควิดแม้จะอยู่ในสถานการณ์โรคระบาดและก็มีความเดือดร้อนอยู่นะครับ ตอนนี้เราได้คุยกับท่านพระอาจารย์เรียบร้อยแล้วท่านก็มีคำตอบแล้วล่ะว่าเข้าวัดแล้วปลอดภัยแล้วจะมาทำอย่างไรให้พระพระคุณเจ้าที่อยู่ที่วัดปลอดภัยด้วยนะครับตัวเองปลอดภัยพระคุณเจ้าก็ต้องปลอดภัยนะครับมาอยู่ที่วัดและ อี พี ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของการจัดการในเรื่องของผู้ติดเชื้อที่ที่เสียชีวิตนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเจอกันครับ